สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel อีกแล้วนะคะแม่เพนมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเป็นคลิปที่สองของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด มื้อนี้เนาะ กะหลังจากแม่เพ็ญได้นำเสนอแนวทางลาวคักๆหรือว่าลาวพัฒนาให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้ไปแล้ว คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทางช่องมาตามเอาแนวทางฮานอยของสี่เซียนต่อเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของสี่เซียนนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือว่าฮานอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญรัวๆด้วยเด้อเนาะค่ะ ช่องน้อยๆนี้ฝากไว้กับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเป็นผู้พิจารณาแม่เพ็ญและช่องน้องคำแพง channel ค่ะ ถ้าแม่เพ็ญเว้าผิดเว้าถูกสิ่งใดเนาะบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยนำก็แล้วกันค่ะ ส่วน อ่า เอฟ ซี ทางช่องเนาะที่ฝากเงินกับแม่เพ็ญมาว่าให้แม่เพ็ญไปทำบุญกับอ่าสร้างห้องน้ำเนาะกับหลวงปู่ศิลากะเบิ่งก่อนเด้อถ้ามื้อใดแม่เพ็ญจะไปแม่เพ็ญจะแจ้งให้ทราบอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้แม่เพ็ญยังบ่รู้มื้อว่าจะได้ไปเทื่อประมาณอีกสี่ห้ามื้อพู้นล่ะเนาะเบิ่งก่อนค่ะ จะแม่เพ็ญก็จะนำไปถวายทำบุญกับเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าเข้าพรรษาแล้วมาว่าจะไปถวายอันเทียนพรรษาแต่ว่าก็ย้านคนหลายจั่งซี้นะก็เลยคนหลายแรงเราอาจจะบ่ได้เข้าไปเลยก็ได้เนาะจะไปมื้อธรรมดาดีกว่าค่ะ จะไปถวายเงินอ่าสมทบสร้างห้องน้ำกับปู่เนาะถึงจะน้อยก็เป็นความศรัทธาของเราเนาะค่ะ เอฟ ซี จักละสี่ละห้าพันจั่งซี้เนาะ เอฟ ซี ทางช่องผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญเนาะหรือว่าสร้างห้องน้ำกับที่วัดอ่าที่วัดอุทยานเนาะอุทยานธรรมของหลวงปู่ศิลาเนาะก็ร่วมสร้างมาได้นะคะเนาะแม่เพ็ญก็จะรวบรวมรายชื่อไว้เนาะคือกับแต่ละเทื่อนั่นล่ะแม่เพ็ญก็จะเบิ่งก่อนเนาะแม่เพ็ญเบิ่งตามกำลังของตัวเองเนาะแม่เพ็ญว่าจะที่แรกว่าจะซอยทำบุญกับปู่จักห้าพันกับคุยกับพี่พหัสอยู่เนาะแต่ว่าแน่บ่แน่บางเทื่ออาจจะเป็นขึ้นไปตื้มก็ได้เนาะก็ขอร่วมศรัทธากับ เอฟ ซี ทั้งช่องกันแล้วกันค่ะบ่เว้าหลายยายห้างค่ะเนาะผู้ใดอยาก <coughs> ร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำกับปู่ก็ทักมาหาแม่เพ็ญค่ะทักไลน์มาได้เนาะผู้ละยี่สิบ ยี่สิบบาทร้อยบาทก็แล้วแต่ค่ะศรัทธาไผศรัทธามันเนาะถ้าบ่มีก็ย่อมือขึ้นหัวเอาค่ะสาธุจ้าเนาะก็แล้วกัน เอามาเบิ่งผลฮานอยของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ นอยพิเศษบนออกที่ เก้าสามศูนย์ เนาะ ล่างออก หกสอง ส่วนฮานอยปกติบนออกที่ หนึ่งเก้าศูนย์ ล่างออกที่ เก้าหก นอย วี ไอ พี บนออก แปดเจ็ดหนึ่ง ล่างออก หกสี่ นะคะ เอฟ ซี ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งลูด หนึ่ง กับ สาม เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวนะคะ เมื่อวานนี้เนาะของเซียนเชียงใหม่ จับคู่ให้เข้าที่ หนึ่งเจ็ด หรือว่า เจ็ดหนึ่ง นอย วี ไอ พี นะคะเนาะของเซียนเชียงใหม่เข้าหนึ่งนอย ส่วนสามบ่มีสามศูนย์เลยเนาะ ส่วนของเซียนอุดรหรือว่าอหนองแสงให้มาวิ่งลูดที่ แปด กับ เก้า เนาะ ตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองก็คือ เก้า แต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะ เอฟ ซี นะคะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งลูดบนล่าง หนึ่ง ตัวเดียวเนาะค่ะ หนึ่ง ตัวเดียวก็มาที่ หนึ่งเจ็ด ตัวเน้นเนาะค่ะ มาตัวเน้น หนึ่งเจ็ด หรือว่า เจ็ดหนึ่ง นอย วี ไอ พี นะคะเนาะ เข้าตัวเน้นด้วยเนาะ หนึ่งเจ็ด ส่วนของ <coughs> เซียนโคราชให้วิ่งลูด สอง กับ สาม ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าเสียดายที่จับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ค่ะ ได้ผลงานทั้งสี่เซียน <coughs> เอาขอโทษ ได้ผลงานทั้งสี่เซียนแล้วเนาะ มาเอาตัวเลขของวันที่ ยี่สิบสอง มื้อนี้กันต่อเลยเนาะ เอาไปเป็นแนวทาง เด้อจ้ะเนาะ มาเริ่มค่ะ เจ้าแรกของวันนี้ก็คือของเซียนอุดร หรือว่าอหนองแสงนั่นเองเนาะ ให้วิ่งลูดที่ สี่ กับ สาม ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ สี่ รอง สาม จับคู่ที่ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่เก้า สามหนึ่ง สามสอง สามแปด และ สามเก้า เน้นให้ที่ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด และ สี่เก้า นะคะ เอฟ ซี ของเซียนอุดรหรือว่าอหนองแสงเนาะ วันนี้ค่ะ ฮานอย ส่วนเมื่อวานนี้ของอหนองแสงหรือว่าเซียนอุดรเนาะให้มาวิ่งลูดแปดกับเก้าตัววิ่งตัวลูดเข้าตัวรองแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ส่วนมื้อนี้อหนองแสงหรือว่าเซียนอุดรให้วิ่งลูดที่ สี่กับสามตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สี่รองสามจับคู่ที่สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่แปด สี่เก้า สามหนึ่ง สามสอง สามแปดและสามเก้าเน้นให้ที่สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปดและสี่เก้านะคะ เอฟ ซี เนาะของเซียนอุดรหรือว่าอหนองแสงก็ได้ไปแล้วมาต่อค่ะ เอฟ ซี ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอยวันนี้วิ่งลูดที่ศูนย์กับหนึ่ง ตัววิ่งตัวลูดเน้นไปที่ศูนย์รองหนึ่งนะคะ เอฟ ซี จับคู่ที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่และหนึ่งหกเน้นให้ที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่และศูนย์หกนะคะเนาะของเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะส่วนเมื่อวานนี้ เซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งลูดที่ หนึ่งกับสามนะคะตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่ให้ เข่าน้อยเดี่ยวก็คือหนึ่งเจ็ดหรือว่าเจ็ดหนึ่งน้อย วี ไอ พี นะคะ เอฟ ซี ของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้หนึ่งน้อยเนาะส่วนตัววิ่งตัวลูดก็เข้าทั้งสองตัว ส่วนวันนี้เนาะวิ่งลูดให้ศูนย์กับหนึ่ง ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ศูนย์รองหนึ่งจับคู่ที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่และหนึ่งหกเน้นให้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่และศูนย์หกนะคะของเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะ ได้แล้วเนาะของอาจารย์หนองแสงหรือว่าเซียนอุดรนั่นเองเนาะ กับของเซียนเชียงใหม่ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาของสองเซียนไปก่อนเนาะค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะคะแคปหน้าจอค่ะลาวเออขอขอโทษลาวว่าสัก ฮานอยเนาะฮานอยวันนี้ค่ะ ได้แล้วเนาะฮานอย กับ ของเซียนเชียงใหม่กับอ่าเซียนอุดรเนาะ ก็มาต่อกันที่ของ เซียนโคราช ฮานอยเซียนโคราชวันนี้ค่ะให้วิ่งลูดที่เจ็ดกับหก ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เจ็ดรองหกจับคู่ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้าและก็หกแปดเน้นที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกและเจ็ดแปดนะคะเนาะฮานอยเซียนโคราชค่ะส่วนเมื่อวานนี้ เซียนโคราช ให้มาวิ่งลูดสองกับสามตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าเสียดายที่จับคู่ให้บอเขานะคะ เอฟ ซี เนาะชุยไป หนึ่งแต้ม ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งลูดที่เจ็ด กับหกตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เจ็ดรองหก จับคู่ที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปดหกศูนย์หกหนึ่งหกห้าแล้วก็หกแปดเน้นที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกและเจ็ดแปดนะคะนอกของเซียนโคราชค่ะ ได้แล้วค่ะสุดท้ายท้ายสุดค่ะมาต่อที่ของพี่พหัสค่ะ ฮานอยพี่พหัสวันนี้ให้วิ่งลูดตัวเดียวหนึ่งเม็ดเดียวค่ะวันนี้เนาะจับคู่ที่หนึ่งหกหนึ่งเก้าและหนึ่งศูนย์ค่ะสามคู่เน้นๆค่ะวันนี้ คือให้หน่อยคู่เทนอเนาะเมื่อวานนี้ก็บ่ได้หลายคู่ได้เนาะของพี่พหัสเนาะ เอา ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะคะส่วนเมื่อวานนี้ค่ะนี่ของพี่พหัสก็ให้มาหนึ่งตัวเดียวคือกันเนาะ จับคู่ให้เขาตัวเน้นพร้อมหนึ่งเจ็ดเนาะ หรือว่าเจ็ดหนึ่งนอย วี ไอ พี นะคะ ส่วนวันนี้ก็ให้มาวิ่งลูดหนึ่งตัวเดียวคือเก่าเนาะค่ะ จับคู่ให้ที่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะคะของพี่พหัสค่ะฮานอย แม่นๆเด็ดๆเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งแล้วก็พิจารณากันเอาค่ะ ได้แล้วมาแคปหน้าจอค่ะของสองเซียนก็คือของเซียนโคราชและพหัส channel วันที่กันต่อเลยเนาะแคปหน้าจอแล้วแม่เพ็ญจะจัดเรียงลำดับซีเซียนให้ เอฟ ซี ทางช่องได้แคปหน้าจอไปนำกันค่ะ แคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อค่ะ เอฟ ซี ได้มาแล้วสี่เซียนเนาะฮานอยแม่นๆค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงจัด ตั้งกล่องสวยๆก่อน เอาได้หรือยังสวยหรือยังคะ เอฟ ซี ได้แล้วสวยแล้วค่ะวันนี้ก็ขอให้ปังๆกันต่อนะคะวันนี้รวยฮานอยไปก่อนแล้วค่อยไปรวยต่อกับ ลาวพัฒนาตอนสองทุ่มยี่สิบห้ากันต่อเลยนะคะว่า วันนี้ผลงานจะออกมาได้ดีส่ำใดนะคะขอให้ทุกคนโชคมาร่ำรวยค่ะเนาะ บุญกุศลที่ เอฟ ซี ทั้งช่องกับแม่เพ็ญได้ทำร่วมกันก็ขอให้โชคให้มานก็แล้วกันค่ะเนาะขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เพ็ญทุกๆวันค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ